สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ก่อนจะติดตามข่าวศึกอิสราเอล-อิหร่าน ผมขอกล่าวขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนช่องข่าวทำให้สะดวกต่อการรายงานข่าวทั้งข่าวศึกยูเครนและข่าวศึกอิสราเอล-อิหร่าน ขอขอบคุณในน้ำใจของท่านเป็นอย่างสูงครับ การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านผ่านมานานกว่าสัปดาห์แล้ว โดยฝ่ายอิสราเอลเป็นฝ่ายเริ่มเปิดศึกก่อน ที่อ้างว่าเพื่อทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่เป็นภัยต่ออิสราเอล และฝ่ายอิหร่านก็โจมตีตอบโต้กลับอย่างเต็มกำลัง จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็โจมตีตอบโต้กันไปมาในขั้นที่รุนแรง ซึ่งมีการประเมินจากสื่อและผู้สันทัดกรณีต่างๆ ต่างแสดงความคิดเห็นคล้ายกันว่า ประสิทธิภาพในการป้องกันและการโจมตีทั้งของอิสราเอลและอิหร่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันมากและสถาบันโกลบอลไฟบาโลที่เป็นสถาบันจัดอันดับกองทัพโลกได้จัดอันดับในปีนี้ว่าศักยภาพของกองทัพอิหร่านนั้นอยู่ในอันดับที่ 15 ของโลก ส่วนอิสราเอลนั้นหากไม่นับว่ามีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองแล้วอยู่ในอันดับที่ 16 ของโลก เพราะอิหร่านมีอาวุธและกำลังพลมากกว่าฝ่ายอิสราเอลถึง 1 เท่าครึ่ง ซึ่งตามที่คุณผู้ชมทราบแล้วว่าฝ่ายอิสราเอลได้เน้นโจมตีฝ่ายอิหร่านด้วยเครื่องบินรบโดยบุกไปถึงดินแดนอิหร่านและโจมตีเป้าหมายด้วยขีปนาวุธและทิ้งระเบิดจากเครื่องบินรบพร้อมกับโจมตีด้วยโดรนที่สามารถทำลายเป้าหมายอย่างได้ผลในระดับหนึ่งเช่นทำลายศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ของฝ่ายอิหร่านจนเกิดความเสียหายมากพอสมควรและทำลายสถานที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ที่ตั้งอยู่ทางตอนบนของอิหร่านและทำลายฐานทัพทหารกับทำลายหน่วยงานทหารต่างๆพร้อมกับทำลายฐานป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงทำลายแหล่งพลังงานบางแห่งของอิหร่านและโจมตีเป้าหมายที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านด้วยโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านได้เสียชีวิตไปหลายคน ส่วนฐานทัพใต้ดินของอิหร่านนั้นที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่ฝ่ายอิสราเอลต้องการทำลายฝ่ายอิสราเอลไม่สามารถโจมตีสำเร็จเพราะฐานทัพดังกล่าวอยู่ลึกเกินไปที่จะโจมตีถึง ส่วนฝ่ายอิหร่านนั้นได้เน้นโจมตีฝ่ายอิสราเอลด้วยขีปนาวุธชนิดต่างๆที่มีอยู่และโจมตีด้วยฝูงโดรนซึ่งก็สามารถโจมตีตอบโต้ฝ่ายอิสราเอลอย่างบรรลุผลในระดับหนึ่งเช่นกันโดยเป้าหมายที่โจมตีนั้นคือฐานทัพทางทหารกับหน่วยงานทางทหารต่างๆโจมตีฐานป้องกันภัยทางอากาศโจมตีแหล่งพลังงานและโจมตีกองบัญชาการกับฐานปฏิบัติการทางทหารในหลายพื้นที่ของอิสราเอล สำหรับรายละเอียดของการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านของช่วง 3 วันที่ผ่านมา มีรายละเอียดในส่วนที่สำคัญดังนี้ครับ คือจากเมื่อ 3 วันก่อนเรื่อยมา ฝ่ายอิสราเอลได้เน้นบุกโจมตีเป้าหมายในกรุงเตหะรานของอิหร่าน โดยพุ่งเป้าโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์และเกี่ยวข้องกับการทหารของอิหร่าน พร้อมกันนั้นก็โจมตีเป้าหมายที่สำคัญที่อยู่ทางตอนบน ทางตอนกลาง และทางตะวันตกของอิหร่านด้วย ซึ่งเป้าหมายสำคัญของอิหร่านที่ถูกฝ่ายอิสราเอลโจมตีเมื่อวันก่อน คือศูนย์กาชาดในกรุงเตหะราน ศูนย์อุตสาหกรรมใกล้เตหะราน และโจมตีแหล่งพลังงานขนาดย่อยในหลายพื้นที่ สำหรับในรอบวันที่ผ่านมาจนถึงล่าสุด ฝ่ายอิสราเอลได้โจมตีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ตั้งอยู่ในเมืองอารักของอิหร่าน และโจมตีเป้าหมายอื่นๆในเตหะรานไปพร้อมกัน พร้อมกันนั้นฝ่ายอิสราเอลก็ได้เปิดการโจมตีครั้งใหญ่ต่อกลุ่มฮามาสในกาซาด้วย ส่วนฝ่ายอิหร่านเมื่อ 3 วันก่อนได้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าเซจิลที่ยิงได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตรยิงโจมตีอิสราเอลเป็นครั้งแรกและก็บรรลุผลในการโจมตีเป้าหมายเพราะขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่เพื่อหลบหลีกการโจมตีสกัดกั้นได้ขีปนาวุธจึงทำลายเป้าหมายที่ตั้งอยู่ใจกลางเทลอาวีฟได้สำเร็จ ซึ่งเป้าหมายที่ถูกโจมตีณจุดนั้นเป็นศูนย์กลางธุรกิจที่สำคัญทั้งด้านตลาดหุ้นด้านเทคโนโลยีการสื่อสารและคอมพิวเตอร์อีกทั้งเป้าหมายสำคัญที่นั่นที่ถูกโจมตีไปพร้อมกันคือกองบัญชาการของหน่วยข่าวกรองอิสราเอล และเป้าหมายทางทหารที่อยู่ทางตอนเหนือแหล่งพลังงานและฐานป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลรวมถึงเป้าหมายอื่นๆใกล้กรุงเทลอาวีฟก็ถูกฝ่ายอิหร่านโจมตีด้วย และในรอบวันที่ผ่านมาจนมาถึงล่าสุดฝ่ายอิหร่านยังคงโจมตีฝ่ายอิสราเอลอย่างหนักที่สามารถทำลายศูนย์บัญชาการ IDF ของอิสราเอลที่อยู่ในเมืองเบียเชบาทางตอนใต้โดยการโจมตีนั้นทำให้โรงพยาบาลและสถานที่ใกล้เคียงถูกทำลายไปพร้อมกัน ซึ่งมีข้อมูลว่าเฉพาะการโจมตีในพื้นที่แถบนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากถึง 271 ราย อีกทั้งล่าสุดในตอนเช้าของวันนี้อิหร่านก็เปิดการโจมตีอิสราเอลในหลายพื้นที่โดยเฉพาะเขตนิคมพักอาศัยทางตอนเหนือของอิสราเอลตกเป็นเป้าโจมตีอย่างหนัก ครับคุณผู้ชมในขณะนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าสหรัฐจะเข้าร่วมกับอิสราเอลเพื่อช่วยโจมตีอิหร่านหรือไม่เพราะผู้นำสหรัฐได้ขู่อิหร่านหลายครั้งว่าอาจจะใช้ปฏิบัติการทหารกับอิหร่าน ซึ่งในเวลานี้สหรัฐมีฐานทัพหลายแห่งในตะวันออกกลางที่มีทหารมากถึง 50,000 คนที่พร้อมจะปฏิบัติการทหารต่ออิหร่าน อีกทั้งล่าสุดมีการส่งอาวุธจำนวนมากไปเสริมกำลังให้อิสราเอลที่ยังไม่ชัดเจนว่าส่วนใหญ่เป็นอาวุธจากฝ่ายใด ซึ่งในเวลาเดียวกันทั้งเวเนซุเอลาและเกาหลีเหนือได้เริ่มแสดงท่าทีว่าทั้งสองฝ่ายสนับสนุนอิหร่าน เช่นล่าสุดนายคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือได้กล่าวว่าอิหร่านไม่ได้อยู่เพียงลำพังเกาหลีเหนือกำลังเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด